ดูหรือดู ทำเราได้ มานั่งพระไทย สะท้อน ดูเทพบัญชา หรือก็ร้าย ที่ทูลไทย หรือก็โหด
เทพบัญชาไม่ร้ายหรอก
มาปล่อยให้น้องสันโดษ เราไม่เคยโกรธ มาก่อน ถูกไล่ออก มานอกเขต ไม่ผิด พระเวสสันดร
จริงๆแล้วอะนะ เทพบัญชาไม่ร้ายหรอกไอ้ทูลมันยุ
เหมือนน้ำท่วมปาก พูดไปก็ไม่ได้ อย่างไรเสียก็เป็นพี่น้องกัน ชีวิตของข้าธินกร ต้องระหกระเหิน ออกจากเขตพระราชฐาน สิ้นด้วยศักดิ์ศรี สิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง มีเพียงเจ้าทั้งสองคนเท่านั้น ที่เป็นกำลังใจให้กับข้าพเจ้า
พระองค์ท่าน กระหม่อมรู้ดีพระองค์ท่านนั้นกำลังคิดที่จะทำอะไรอยู่ แต่อย่างน้อยพระองค์ท่านนั้น
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวค่อยคุยไปรับรางวัลก่อน
พอจะมีข้างเคียงแบบเมื่อสักครู่นี้อีกไหม แต่พระองค์ท่านนั้นอย่าได้วิตกกังวล อย่างน้อยก็มีเกล้ากระหม่อมทั้งสองนั้น คอยดูแลรับใช้พระองค์ท่านอยู่
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะพระองค์ท่านถ้าเป็นเก้ากระหม่อมแล้วเขาบอกบอกไปแล้วไม่ให้ตัวเองต้องมานั่งรับกรรมอย่างนี้หรอกพระเจ้าค่ะ
สิ่งเดียวที่ติดตัวข้าพเจ้ามา ก็คือดวงตามหาอำนาจ สิ่งนี้ จะทำให้ข้าพเจ้านั้น ได้พ้นทุกข์และพ้นภัย ตอนนี้สถานที่แห่งนี้เป็นที่พักอาศัย เจ้าทั้งสองคน ไปตักน้ำให้ข้ากินหน่อยได้หรือเปล่า
ได้สิพระเจ้าค่ะงั้นพระองค์ท่านรอก่อนนะพระเจ้าค่ะ
ได้พระเจ้าค่ะ รอสักครู่เดียว
ไม่นึกเลย ว่าพี่น้องร่วมบิดามารดา จะทำเราได้แบบนี้
เอะอะไป ยังไม่รู้ตัว น่าสงสาร นพรัตน์ไม้หอม ออกฉากเดียวแม่งตายแล้วตายแล้วจะไปไหนแล้วนะ แกก็ให้รางวัลไม่ดูเลย เอาให้ไปก่อน มันจะไม่ได้ใช้แล้ว เพราะฉะนั้น ตายซะเถิดทินกรยังมีชีวิตอยู่เลยตาย
พระองค์เรื่องอะไรวะ อย่าหวาดระแวง
แหกเรื่องอีกแล้วนะเอก พวกมึงนี่ไม่รู้แดกเหี้ยอะไรกันมา คึกกันทั้งวัน
นี่การวัต พระองค์อย่าหวาดระแวง นพรัตน์เขาไม่มีแรงจะวิ่ง
มึง
ไม่อย่างนั้น
รู้จักหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่รู้จักไม่รู้จักไม่รู้จัก
เกี่ยวเกี่ยวกับกูไหม ถ้าไม่เกี่ยวกูจะไปแล้วนะ ว่ามา
ต้องแจ้งจัด ชัดจริง พระองค์ท่านมีแรงวิ่งบินวน ประกาศกล้า ภารกิจ นี่เป็นความคิด ซอยมังกร วางกูซะ
มาเห็นไอ้เอก แล้วกูไม่กล้า
ทำไม
เบิ้มขอลาไปนอน